ครั้งแรกและที่เดียวที่รวบรวมสารสกัดไว้เยอะที่สุดด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเวลยอัดแน่นสารสกัดเกรดพรีเมียมมากถึง8ชนิดถูกคิดค้นมาโดยเฉพาะเพื่อแก้ปัญหาข้อเสื่อม8ประการได้หมดจด และตรงจุดมากกว่าที่เคยมีปัญหาข้อเสื่อมแบบนี้ค่ะจริงๆอยากให้ดูในเรื่องของอาการที่มันเกิดขึ้นมากกว่าเพราะว่าอาการเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2อ,อย่างก็คืออาการแรกคืออาการที่เราอะค่ะมองเห็นมันแบบชัดเจนเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นข้อฝืดข้อขัดหรือว่าจะเป็นในส่วนของการที่มีเสียงก๊อบแก๊บการที่มันรู้สึกเจ็บเสียวหรือแม้กระทั่งมันปวดวมแดงร้อนอักเสบขึ้นมาแบบนี้แต่ว่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นอาการที่มันเหมือนมันซ่อนอยู่ข้างในต้องการการตรวจแบบละเอียดมากขึ้นจากคุณหมอแบบ อย่างเช่น กระดูกบางซึ่งเราไม่เคยตรวจเรื่องพวกนี้เป็นเบสิกกันอยู่แล้วอันต่อมาก็คือในส่วนของกระดูกก่อนแล้วก็แตกง่ายมากขึ้นกระดูกมันบางอยู่แล้วแล้วถ้าเรายิ่งไม่แก้มันนะคะมันก็จะกลายเป็นว่ายิ่งเวิร์กยิ่งหวะปัญหาต่อมากล้ามเนื้อเซนเอ็นมันหย่อนการที่เราสูญเสียคอลลาเจนไปเรื่อยอะคะ่ะแล้วจะทําให้ความกระชับความยืดหยุ่นทุกอย่างเนี่ยมันลดลงคราวนี้สิ่งสุดท้ายที่เราไม่อยากให้เกิดเลยจริงๆก็คือการที่มีข้อต่อผิดรูปผิดร่างซึ่งถ้ามาถึงสเต็ปเนี้ยคะ่ะไม่มีทางที่จะะกกินนอไไรรแแล้้้วสามามมถัด ยังไงก็ต้องผ่าตาัดต้องเสียเงินเป็นแสนๆซึ่งอาการท้ายๆอย่างที่เมื่อกี้พูดไปอะคะ่ะเราไม่เห็นเพราะฉะนั้นในท้องตลาดอะคะ่ะมันก็ยังเหมือนไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มันสามารถออกมาดูแลครบทุกอาการตรงนี้ได้แบบเนี้ยคะ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ได้ฟังผู้เชี่ยวชาญบอกไปแล้วนะคะว่าภาวะข้อเสื่อมเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่อาการที่เรามองเห็นได้และวันนี้ค่ะเรามีนัดกับผู้ใช้จริงถึง4ท่านที่ผ่านมานะคะเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะและหลังจากได้ร่วมทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เวลยูตัวนี้แล้วเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างเราไปหาคําตอบกับพวกเขากันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะเจนนี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและนี่คือแขกรับเชิญของเราคนแรก าจากร้านนัมเบอรวันค่ะคือเจนีเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะจนต้องพึ่งพาเวลยูคอลลาเจนทานมาเป็นประจำเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะทานมานานแล้วคือพี่อะเวลาเดินเสียงดังก็แก๊บก็แก๊บแล้วก็ปวดข้อปวดเข่า<ม>เพราะว่าเรายืนจัดของยกของอโอโไปหาคุณหมอก็แล้วคุณคหมอก็ให้ทานคอลลาเจนบ้างแคลเซียมบ้างแต่ปัญหามันก็ยังเป็นๆหายๆพอดีว่า มีคนจากเอสมอเนี่ยโทรมาอบอกพี่มีตัวเร็วยูสูตรใหม่ซึ่งเขาก็อธิบายว่าสูตรเนี่ย เขาเน้นโดยตรงเลยว่าบำรุงเกี่ยวกับข้อเขา่าแล้วก็กระดูตัวเก่าเราก็ว่าดีแล้วออตัวใหม่มันดีกว่าตัวเก่าอีกตอบรับทันทีเลยค่ะได้ทานปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกประหลาดใจเพราะว่าอาการเนี่ยมันดีขึ้นจนถึงปัจจุบันเวลาหลายเดือนผ่านไปเนี่ยอาการต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยดีใจกับเจนี่ด้วยจริงๆเลยนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็รู้สึกอย่างนั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติแล้วอาการที่มันเคยเป็นงุดหงิดใจเป็นๆหายๆไม่มีมารบกวน,นจิตใจแล้ว ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกลายท่านเหมือนกันเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะพี่เอสวัสดีค่ะเกิงใจมากเลยเพราะพี่เอกำลังม่นอยู่เลยนะคะเดี๋ยวนะพี่เอยืนทำเองขายเองรับลูกค้าเองทอนตังเอง ยืนตลอดไม่ได้นั่งพี่ยืนขายอย่างเงี้ยวันน<ม>ึงอสี่ห้าชั่วโมงเวลาลูกค้าเยอะๆอะะมันจะปวดเข่า<อ>มีอาการบวมแดงเวลาเป็นหนักๆะคะ่ะเคยถึงขั้นแบบเดินไม่ได้คือ<ม><ม>ยืนไม่ได้ต้องไป คุณหมอแล้วฉีดยาที่เข่าเลยค่ะคือจริงๆอะคาลาเจนมันมีหลายตัวที่พี่ลองกินมาค่า่มันไม่ดีเท่าตัวเวลยูตัวนี้เลยอะค่ะเวลยูสุดใหม่ชงแล้วเนี่ยน้ำใสไม่มียังไม่มีตัวไหนที่เคยไปกินเราเห็นแบบนี้นะก็<ม>คือใสไม่ชาดื่มง่ายพี่ทานมาได้ประมาณ2เดือนแล้วนะตัวนี้ก็คือยังไม่มีอาการกลับมาเลย<ม>ยังไม่รู้สึกปวดขาที่เคยปวดเคยดังก๊อปแก๊ปก็ไม่มีเชื่อแล้วล่ะค่ะเพราะเดี๋ยวนี้นะพี่เอ๋ไม่มีปิดร้านเร็วนะแล้วก็ไม่หยุดด้วยคุณผู้ชมค่ะคือทำงานแบบสู้ตายมากเพ สุขภาพเราแข็งแรงนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เอนะขอบคุณค่ะ,คคะสวัสดีค่ะ แหม่ไม่เกี่ยงเลยงานในบ้านก็เก่งงานนอกบ้านก็เก่งนะคะนี่เมื่อกี้เห็นแล้วนะขับรถเองคนล,ลังผล,ลไม้เองแล้วเดี๋ยวจะขับไปส่งลูกค้าเองใช่ครับตอนนี้ก็ทํามาเป็น10ปีแล้วครับแล,รแล้วมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยก็มีครับบางครั้งคือต้องหยุดงานไปเลยครับสามสี่วันอะไรอย่างเงี้ยพี่บีนี่ถึงได้ว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของคุณผู้ชายหลายๆคนค่ะที่ชอบทนทนเหลือเกินนะคะเจ็บปวดแค่ไหนก็ไม่บน่นแล้วก็เป็นตัวแทนของผู้ชายที่กินยาอีกด้วยนะคะและพี่บีมาลองเวลูคอลลาเจนสูตรใหม่นี้ได้ยังไงคะ เพราะลูกสาวครับตอนนี้ก็ทานมาก็คือประมาณ2เดือนกว่าแล้วใช่แล้วอาการที่เราเคยเป็นอย่างเงี้ยไม่มีเลยครับตอนนี้เวลาจะยกของก้มแล้วปวดหลงังก็ไม่มีครับอาการอื่นๆที่มาเคยกวนใจไม่มีเลยไม่มีเลยครับทุกวันนี้ต้องหยุดงานไหมไม่ต้องหยุดแล้วครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะลองเปิดใจแล้วก็ลองเวลยูคอลเเจนสูตรใหม่นี้ดูนะคะเหมือนกับพี่บีค่ะชีวิตคุณจะได้ดีขึ้นนะคะขอบคุณพี่บีค่ะ ว่าพี่เปิ้ลเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะคือทํางานตลอดทํางานเกือบทุกวันจะได้พักก็แค่เสาร์อาทิตย์ปัญหาสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะหมอบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมกระดูกบาง ก็ไปหาซื้อคอลลาเจนมาทานทั้งตลาดเนี่ยค่ะทานหมดแล้วพี่ก็เลยมาเจอเวลยูค่ะแตกต่างจากตัวอื่นมากที่พี่เคยทานมากินง่ายไม่คาวพี่กินได้2เดือนไม่กลับมาเป็นอีกเลยดีจังเลยอันนี้มันคือตอบโจทย์ตรงจุดเลยเนาะประทับใจมากไม่เปลี่ยนใจแล้วนะไม่เปลี่ยนแล้วค่ะเพราะตอนนี้สุขภาพดีแล้วขอบคุณพี่ปั้นมากขอบคุณค่ะ จากที่เราพูดไปเรื่องอาการทั้งหมดตรงที่ผ่านมาค่ะมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ด้วยคอลลาเจนอย่างเดียวเพราะคอลลาเจนอย่างเดียวมันก็จะช่วยในส่วนเฉพาะตรงบริเวณข้อตรงบริเวณปลายของกระดูกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะการที่เราจะทานให้ครอบคลุมอะค่ะเราก็จะต้องทานหลายๆอย่างประกอบกันน,นะคะอย่างสารสก,กัดนะคะเราก็จะแบ่งออกมาทั้งหมดนะคะเป็น3กลุ่มกลุ่มแรกอะคะ่ะก็จะเป็นกลุ่มที่แก้การข้อขัดข้อฝืดเสี่ยงก๊อบแก๊ เจ็บเสียวแล้วก็ปวดบวมแดงร้อนค่ะแล้วก็ควรจะทานคอลลาเจนที่เป็นเปปไทด์ซึ่งอันนี้มันจะเน้นไปที่การสร้างความหนาแน่นให้กับมวลกระดูกอันต่อมาก็คือตัวคอลลาเจนเไทเปปไทด์ก็คือจะไปเพิ่มน้ําหล่อเลี้ยงข้อแล้วก็ยังเป็นส่วนประกอบที่แข็งแรงให้กับพวกเล็บผิวผมพวกนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็อันต่อมาก็คือคอลลาเจนไทปปท์ 2, เน้นไปที่การซ่อมแซมข้อต่อแล้วก็ยังสามารถทําให้ตัว กระดูกอ่อนนะคะมันสามารถสร้างคอลลาเจนได้ด้วยตัวเองกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่แก้อาการกระดูกบางกระดูกแตกหักง่ายแล้วก็พวกข้อต่อผิดรูปผิดร่างค่ะก็อย่างเช่นตัวแคลเซียมมันสามารถเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกของเราได้อยู่แล้วตัวต่อมาก็คือตัวแมกนีเซียมมันจะช่วยกันกับตัวแคลเซียมในการดูดซึมแล้วก็ทําให้กระดูกเนี่ยมันยิ่งแข็งแรงมากขึ้นตัวต่อมาก็คือตัวจมูกถั่วเหลืองจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความหนาแน่นของตัวกระดูกนะคะตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้ก็คือตัววิตามินดีสามนะคะจะช่วยใน เกี่ยวกับกระดูกบางสามารถกลายเป็นกระดูกที่แข็งแรงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะกลุ่มสุดท้ายะคะ่ะก็จะเป็นกลุ่มที่สามารถเพิ่มเรื่องของการดูดซึมแล้วก็สามารถทําให้สารสกัดนะคะเข้าไปทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นคือตัววิตามินซีมันสามารถที่จะเอาสารสกัดต่างๆไปใช้ในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราอะคะ่ะ จะดูแลข้อต่อดูแลกระดูกให้มันครบทั้งหมดอะคะ่ะเราก็ควรที่จะรับประทานพวกผลิตภัณฑ์ที่มันมีสารสกัดต่างๆครบถ้วนยิ่งเราสามารถทานสารสกัดพวกนี้ได้ทั้งหมดอะคะ่ะจะยิ่งเป็นผลดีกับร่างกายที่สุดแต่มันจําเป็นที่จะต้องรวมสารพวกนี้นะคะ่ะเข้าด้วยกันด้วยเทคโนโลยีที่มันทันสมัยแล้วก็มีนวัตรกรรมที่ใหม่ในการรวมเข้าด้วยกันเพื่อให้สารสกัดพวกนี้นะคะ่ะมันสามารถออกฤทธิ์กับข้อต่อแล้วก็กระดูกของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดะคะ่ะ